ร้างคอนเทนต์ คุณจะสร้างประเด็นเพื่อที่จะ ช่วยเหลือลุงพลป้าแตนคุณก็สร้างไปสิ ทำไมคุณต้องเสพติดกับการด่านักหนา คุณเสพติดการด่าเกินไปอ่ะ ใช่ไหมพี่ธวัชชัย คือมึงเสพติดการด่าเกินไปอ่ะไม่มีเรื่องด่า กูสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะด่ามึง เฮ้ยมันเป็นเป็นเป็นได้เหรือวะ มันทำอย่างนี้ได้เหรือวะ ใช่ไหม ไม่มีเรื่องด่ากูสร้างเรื่องขึ้นมาด่ามึงเนี่ยเรื่องนี้เห็นเห็นเนี่ยเรื่องไอ้เนี่ยที่วันนี้ที่เขาด่าเนี่ยวันเนี้ยเห็นเห็นเลยเนี่ย บอกว่าเก้าสาวเนี่ย นินทานาที แล้วเอาเอาเอาหลักฐานมาโชว์ เฮ้ย ไอเราเห็นหลักฐานปุ๊บเราบอกเฮ้ย น้องพัดมันใช่เหรอมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เพราะว่าบังเอิญว่าคนเก้าสาวอยู่กับเรานี่หนึ่งสาว ใช่ไหม เก้าสวยประหารเนี่ยอยู่กับเรานี่หนึ่งสวย เราก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอ ไอ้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  ไอ้ที่มันเอาไปว่าเนี่ย พวกพวกเราทำกันอย่างนี้เหรอ เขาก็บอกเฮ้ยไม่มีหรอกพี่ เราไม่เคยคุยกันอย่างนี้ เออแล้วจุดสำคัญเลย มีใครเรียกใครว่าแอด น้ำตาลเปรี้ยวไม่ได้เรียกเอ่ออวัสดาว่าแอดอวัสดาไม่ได้เรียกใครต่อใครว่าแอดทุกคนถ้าจะเอ่ยชื่อเขาเอ่ยชื่อกันตรงๆ คือมึงก๊อปแบบ มึงก๊อปแบบเอ้ยมึงปลอมแบบ ปลอมแบบ ไอ้เรียกอะไรอ่ะ หลอก หลอกควายก็สงสารควายไว้เฮ้ย หลอกควายก็สงสารเลย ยืนงงในดงปลอม ครับพี่ ครับ อ่า อ่าขอโทษนะครับพอดีเอ่อพี่นาทีเขาอยากคุยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนะพี่แป๊บนึงนะ โอเคพี่คุยได้เลย
ก็อ่าครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของอิสระนะครับ คือผมนะครับรู้นิสัยนะครับของน้ำตาลเปรี้ยวแล้วของนางฟ้าดี นะครับอยากให้ทุกคนนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลายปลอมผมก็ทำได้ ถ้าผมมาทำลายปลอมขึ้นมาใส่ลายอิสระนะผมทำได้นะครับ ไม่ยากเลย นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้แปดสาวเนี่ยขัดใจกับผมแต่ผมแม่งรู้ทันไงว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เข้าใจนะครับแล้วฝากบอกแปดสาวเก้าสาวด้วยนะครับว่าผมไม่ซีเรียส ผมเข้าใจเก้าสาวเพราะเก้าสาวคือคนที่รักลุงรักป้าจริง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครจะมาทำร้ายก้าวสาวให้ก้าวสาวมาทะเลาะกับนาที เป็นไปไม่ได้นะครับประกาศในช่องอิสระเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงก้าวสาวด้วยนะครับให้หนักแน่นให้สู้ๆนะครับ เรารู้นะครับว่าใครดีกับเรา ใครไม่ดีกับเราเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาชี้นำนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็รู้ว่าตอนนี้มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น แล้วผมก็รู้ด้วยว่าลาจะไปเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะก้าวสาวเนี่ยครับหนักแน่นนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไร นะครับไม่ต้องมาคิดว่าพี่ทีจะหูเบาหรือว่าอะไรผมผู้ใหญ่พอนะครับ นะครับผมมีธุรกิจของผมเนี่ยนะครับระดับสิบล้านผมไม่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 สนใจเรื่องพวกนี้หรอกครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้ำตาลเปรี้ยวด้วยเพราะว่า น้ำตาลเปรี้ยวทำช่องใหม่นะครับผมเอาเอาคลิปน้ำตาลเปรี้ยวมาลงเนี่ยผมขอน้ำตาลเปรี้ยวแล้วนะครับแล้วก็ผมอยากจะดันช่องให้น้องผมเพราะว่าน้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยมันโคตรจริงใจกับลุงป้าเลยนะครับแล้วก็ผมน้ำตาลเปรี้ยวนะเป็นแอดมินให้ผมมาเป็นปีนะครับไม่มีนินทาใครผมการตีได้แล้วก็นางฟ้าอีกคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่สนใจครับเขาจะแคปเขาจะว่ายังไง เขาจะพูดยังไงไม่ต้องไปสนใจนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปอะไรใครดีไม่ดีนะครับผมเชื่อว่าองค์ปู่ไปจิตรู้ ใครชั่วใครเลว องค์ปู่ไปจิตรู้ครับ โอเคนะครับฟิวท่านผมเห็นอิสระไลฟ์ผมก็ อ่าเข้ามาดูอยู่นะครับผมก็ยังนั่งหัวเราะเลย <laughs> เพราะว่าผมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น ฝากถึงก้าวสาวด้วยนะครับสู้ๆนะครับพี่เอเชียน้ำตาลฟ้าน้ำเปี้ยพี่พัดทุกคนแล้วก็หนูเล็กทุกคนก็สู้นะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับ โอเคครับอิสระขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณพี่นาทีครับผม
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แสดงว่าเมื่อก่อนมาใช้ชื่ออื่นนะ แล้วแล้วโดนผมบล็อกนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อมาชื่อตรงกับผม จริงๆแล้วไอ้ YouTube นี่มันน่าจะ มันน่าจะกรองชื่อบ้างนะ ไม่ให้ใช้ชื่อซ้ำกันนะ เพราะว่า เอ่อการใช้ชื่อซ้ำกันเนี่ย มันก็มีส่วนที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะ
เอาหันหน้าอีก
แต่ว่าของผมบล็อกเยอะครับ บล็อกไปสามสี่ร้อยคนนะ ต้องเรียกเป็นตัวดีกว่าไหมไม่เรียกเป็นคนนะนะ ไอ้มหากากนี่ก็โอ้โหสี่ห้า สี่สี่เวอร์ชันน่ะ ที่บล็อกอยู่นี่นะ เอาหาไม่เจอไว้เฮ้ย แต่เมื่อวานเจอนะ เอาเกือบเกือบเกือบพันไลค์ละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาเจอเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงในชุมชนให้ดูนะครับ อ๋อเจอละนี่ครับ นี่นะครับมีใครมองเห็นไหมเดี๋ยวผมแคปก่อน เดี๋ยวมาหาย นี่ครับมีใครมองเห็นไหม เนี่ย มันเป็นตัวที่ผมบล็อกไว้นะ มีใครมองเห็นไหมครับมองเห็นไหม ชัดไหม เดี๋ยวนะมันน่าจะสว่างเกินไปเดี๋ยว ปรับมืดก่อน เห็นไหม มีใครมองเห็นไหมอิสระพลังมดเป็นรายชื่อที่ถูกบล็อกไว้ มีใครเห็นไหม เห็นไหมครับ เอาลงชุมชนเลย ตัวที่อยู่ในของสุเทพไม่มีรูปนี่แหละมันไม่มีรูปเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีรูปเนี่ยไอตัวนี้เห็นไหมเนี่ยไอเนี่ย เห็นไหม ตาลายไม่เห็นเนี่ยตรงตรงที่นิ้วมือผมชี้เนี่ยชี้เนี่ย ไอตัวเนี้ย แต่ก่อนมันน่าจะใช้ชื่ออื่นตอนนี้มาเปลี่ยนชื่อให้ตรงกับผม โอ้ยมนตรีเอ้ย แค่เห็นก็น่าจะปลอมแล้วมนตรี รูปมันมีไหมเนี่ยเออแล้วผมอ่ะส่วนมากผมไม่ค่อยเข้าช่องสุเทพนะเข้าน้อยเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นใช่ไหมนี่แหละฮะ บอกได้เลยนะว่า ผมไม่เคยป่วนนะถ้าไปหยอกเล่นนะผมมีเอามือจิ้มตา <laughs> คือไปหยอกเล่นน่ะเอาตัวนี้แล้วใช่ไหมเอ๊ะนี่แหละนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวผมไม่เคยป่วนนะครับ ถ้าด่าก็คือด่าเลยนะครับ นะเหมือนบางช่องที่ยืนด่านั่งด่าผมอยู่นะผมเม้นเข้าไปคำแรกเลยโค้ยเข้าไปคำแรกเลยนะฮะผมเข้านะตัวจริงผมจริงผมเลยนะ ตัวจริงเสียงจริงผมเลยแม่งนั่งด่าผมอยู่อ่ะเออ อ่าตัวนี้ใช่ไหม อ่านี่แหละ ไอไอไอสัตว์ตหมานี่แหละไอตัวนี้แหละนะครับมันเปลี่ยนชื่อมาชื่อให้ตรงกับผมเห็นไหมเนี่ย นะ อ่าถ้าผมนะถ้าผมไปนะหนึ่งหยอก นะหนึ่งผมจะเข้าไปหยอกเล่นนะแต่ถ้าถ้ามันด่าผมอยู่เนี่ยคำแรกที่ผมเม้นนะครับ เออผมให้รวยมันก่อนเลยนะเอาจริงนะครับ อ่า นะครับไอ้ตัวนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะ และอีกสุเทพให้กุญแจผมไว้อยู่นะครับ ถ้าผมเข้าไปเนี่ย ผมจะมีกุญแจเข้าไปด้วยนะครับ ช่องสุเทพนะอ่า แต่ช่องอื่นๆนี่ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าช่องสุเทพนี่แหละ ผมมีกุญแจนะครับ แล้วก็ แต่ก่อนมันใช้ชื่ออะไรไม่รู้ไอ้นี่นะ อ่าแต่ก่อนมันใช้ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาชื่ออิสระพลังมด แล้วผมก็บล็อกมันอยู่แล้วนะครับอ่าผมบล็อกมันอยู่แล้วนะ โอเคนะห้าร้อยกว่าท่านนี่เห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วนะว่าผมบล็อกมันอยู่นะฮะ เออ โอเคเนาะเข้าใจนะ ถ้าเกิดช่องสุเทพ ถ้าผมเข้าไปมันจะมีลูกกุญแจ มันจะมีลูกกุญแจครับมนตรีเป็นเอมินเยอะก็ฝากด้วยละกันเจอหน้าก็ถีบลงหลุมอย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะเจอหน้าถีบลงหลุมอย่างเดียวเลยนะครับผมไอสันดานเหี้ยๆพวกนี้มันไม่ทำมันไม่ทำอะไรดีๆหรอกครับ มันมีแต่เรื่องเหี้ยๆเท่านั้นแหละที่มันจะทำกันน่ะ เห็นแล้ว